คุณผู้ชมขากลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยสำหรับ
ค่ะค่ะ อืม
CEO หนุ่มท่านหนึ่งพี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ต ปราโมทย์ประธานอยู่ๆก็ประกาศกลางคอนเสิร์ต
เออ
อืม
ว่าอยากมีลูก
อ้าว ป๋าโอ๊ตอยากมีลูกแล้วเห
นี่ไง
กลายเป็นเรื่องกลายเป็นราวเลยคุณผู้
รอ?
เออ
ชมขาเอ่ยปากว่าอยากมีลูกกลางคอนเสิร์ตแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
เอาจริงถ้าพี่โอ๊ตอยากจะมีตอนนี้ก็ไม่ติด
อืม
ค่ะ
เพราะเรียกได้ว่าเอ้ยหน้าที่การงานก็ดีนี่
ค่ะ
อ้อ
ตังในกระเป๋าก็มี
นี่ไง
พร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมซะอีก
รถก็แพง
เออจะโดนแม่ด่า
มาก
เจอหนุ่มโอ๊ตต้องรีบถามถึงเลยตอนนี้แอบมีลูกแล้วหรือเปล่าเจ้าตัวเองบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้มีลูกแต่ว่าพี่เนี่ยอยากมีลูกมากๆนึกถึงตอนที่ตัวเองมีลูกเอาไว้เรียบร้อยแล้วคือนึกภาพออกแล้ว
ค่ะ อ้อ นี่ไง
ทุกวันเนี่ยหาเงินเพราะว่าจะเก็บเอาไว้ให้ลูก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่มันยังมีไม่ได้เพราะว่าโหมงานหนักทำงานช่ำๆแบบไม่ได้พักวันๆเนี่ยวิ่งงานทีก็แทบจะขาลากเสียงเนี่ยแหบแห้งไปหมดแล้ว
ค่ะ
เงินที่ว่าจะต้องเก็บให้ลูกเนี่ยก็ต้องเบิกมารักษาตัวเองก่อนค่าใช้จ่ายแต่ละทีเป็นหลักหมื่นนะจ๊ะเธอ
แหมเอ็นดูนะคะท่าน CEO
เออหมอสั่งให้พักพี่โอ๊ตสั่งหมอกลับเลย
เออ เออ
มันพักไม่ได้แต่ขอยาเพิ่มด่วนๆเลยครับหมอโปรเจกต์มีลูกก็เลยต้องพับเอาไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
ผมอยากมีครอบครัว ผมอยากมีลูก ผมอยากไม่งั้นผมจะทำงานทุกวันนี้เอาตังค์ไปให้ใครถูกไหมคือเราทำเพื่อเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ให้ลูกเราอะสบาย เพราะว่าในทุกๆวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะเราอยู่ในโลกที่วันนี้ค่าเทอมแบบบางทีอินเตอร์เป็นเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็เราก็ต้องทำงานเพื่อจะเก็บเงินเอาไว้เดือนนี้ผมสุขภาพแย่มากแย่มากแล้วก็เดือนนี้ผมไปหาหมอเนี่ยผมคิดว่าต้องมีสิบครั้งจริงๆแล้วก็ไปครั้งหนึ่งอ่ะก็เป็นหลักเกือบหมื่นบาทเพราะว่าทุกครั้งผมต้องไปส่องกล้องเข้าไปที่จมูกเพื่อไปดูกล่องเสียงว่ากล่องเสียงเราเป็นยังไง
CEO นะคะ
ใช่ค่ะ เอออะ
อ้อค่ะ
ตัวพ่อ